สวัสดีค่ะ วันนี้เอางานลูกค้ามา test นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังสติ๊กลำเหล็กนะคะ ตัวสั้นนะ ลูกค้าสั่งพิเศษคือร่องนิ้วนะคะ เห็นไหมอ่า เราจะมา test ยิงกันนะคะ ใส่ลูกดอกเลย ขึ้นยางค่ะ อ่า ขึ้นยางเลยค่ะ อ่า อ่า เรามา test ดูนะ เห็นไหมคะ ไม่ลั่นนะ เห็นไหมอ่า ก้นกระป๋องนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ ทะลุทะลวงนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอางานลูกค้ามา test นะคะ อันนี้เป็นหนังสติ๊กตัวสั้นนะคะ พานท้ายยกยิงนะ อ่ะ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะ ลูกค้าสั่งเป็นพานท้ายยกยิงนะคะ อ่า เรามาดูกันก่อน ใส่ลูกดอกเลยค่ะ อ่า เอาลูกดอกใส่นะ ปลายกล้องนะคะ แล้วก็ขึ้นยาง อ่า ขึ้นยางนะคะ อ่า เรามา test ดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไม่ลั่นนะ อันนี้ไม่ได้ล็อกนะคะ ไม่ลั่นนะ อ่า ปลด safe ไม่ได้ไม่ลั่นนะ ไม่ปลด safe ก็ไม่ลั่นนะคะ อ่า เรามายิงกระป๋องนะ ที่กองทรายนะนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นไหมคะ นี่ทะลุนะคะ ทะลุทะลวงฝังดินสันทรายเลยเห็นไหมคะ นี่สุดยอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ